แล้วกันนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับรายการ Rocker ที วี Channel นะครับ ซึ่งผมได้มาย้าย Channel จาก Channel ไหนเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดไว้นะครับ
จะไม่ลืมสิ่งที่ดีให้กันมาจะจดจำทุกครั้งที่หลับตาจากวันนี้อยากเดินไปก้าวเดินไปให้ไกลไกลสุดไกลโพ้น
นะครับ แป๊บนึงครับ โอเคครับผมได้ย้าย Channel มาจาก เอ่อ Channel อันนี้นะครับ
ที่ผ่านผ่านมาพลาดพลั้งให้ฝันที่ว่าเลือนไป
นะครับแป๊บนึง
อยากจะรู้ว่าทำยังไงให้เป็นดังเช่นวันที่เคยมี
แป๊บนึงนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ จาก Channel นี้ผมได้ทำการย้ายมาเป็น Channel
ความฝันที่มีห้าดวงนั้นมีอยู่
Hard เอ่อ Rock
ฉันต้องเดินออก มาให้เงาที่มีต้องเลือนจาง
Rocker ที วี Channel นะครับ โอเคครับ ก็สามารถติดตามผมได้นะครับ
ที่มีก็ไม่อาจมีผล
จากนี้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ Rocker ที วี Channel ครับ
เป็น
ใส่รหัสผ่าน
เรื่องใหม่ อีกคน
นะครับ
จะไม่ย้อนเธออีกแต่เงามืดที่กันเราไว้
นะครับ เป็นรูปอย่างนี้นะครับ
อยากจะก้าวออกไปสู่วันใหม่อีกครั้ง
เออ ไม่เห็นสงสัยรูปเล็กๆคงจะไม่เห็นนะ
ตื่นขึ้นได้แล้ว
นี่ครับ รูปอย่างนี้ครับ
ดวงใจที่เรา
โอเคครับ
หนทางนี้
ก็จบเพียงเพียงนี้นะครับ ถ้าอยากได้เพลงนี้ที่ผมเปิดอยู่ก็จะส่งทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะบ๊ายบายนะครับ
แต่มันก็คือว่า